สวัสดีครับจาก Sathorn Shop นะครับ งานต่อสายไฟงานระบบไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คู่กันนะเวลาเราจะใช้งานจะทำงานสายไฟมันก็ต้องมีจุดต่อจุดเชื่อมนะครับวันนี้เรามีอุปกรณ์มานำเสนอนะครับตัวนี้เราเรียกว่าตัวต่อสายพร้อมท่อหดกันน้ำนะครับตัวต่อสายพร้อมท่อหดกันน้ำอ่าเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับตัวต่อสายพร้อมท่อหดกันน้ำอันนี้ตัวท่อหดกันน้ำตรงนี้เนี่ยตัวสีเป็นใสๆตรงนี้คือท่อหดกันน้ำนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นตะกั่วนะครับเพื่อช่วยในการประสานตัวสายไฟตรงจุดต่อให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น เวลาเราใช้งานนะครับอย่างสมมุติว่าเรามีสายไฟเนี่ยเราจะต้องการเชื่อมต่อสายไฟตรงจุดนี้เนี่ยนะครับวิธีการก็คือเราก็เอาตัวท่อหดกันน้ำนะสวมเข้าไป สวมเข้าไปในสายไฟก่อนนะครับพอสวมเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟ พอเราเชื่อมต่อสายไฟได้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เลื่อนตัวท่อหดกันน้ำตรงนี้เนี่ยมายังตำแหน่งที่เราเชื่อมต่อโดยให้ตำแหน่งของตะกั่วตรงเนี้ยตะกั่วตัวนี้นะครับกับตำแหน่งที่เราเชื่อมต่อสายไฟตรงนี้เนี่ยให้มันตรงกันนะเลื่อนมาให้มันอยู่ตรงกัน เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ไดความร้อนเนี่ยเป่านะครับพอเราไดความร้อนเป่าปุ๊บเนี่ยตัวท่อมันก็จะหดเข้าไปนะครับแล้วในขณะเดียวกันตัวตะกั่วที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะละลายออกมาด้วยนะครับมันก็จะละลายออกมาทำให้ตรงจุดต่อตรงนี้ประสานเชื่อมต่อถึงกันได้ด้วยตะกั่วนะครับอันนี้เป็นวิธีการใช้งานนะครับ ตัวสายตัวท่อหดกันน้ำตรงนี้เนี่ยมันจะถ้าเราเห็นเนี่ยเราดูแล้วจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีหลายสีนะมีสีฟ้าสีแดงสีน้ำเงินอ่ามีสีฟ้ามีสีแดงสีขาวสีเหลืองอ่าเดี๋ยวผมไปดูในชุดเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยนะครับมันจะมีหลายสีมีสีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับแต่ละสีเนี่ยแทนขนาดของสายไฟที่ใช้นะครับสีแดงเนี่ยใช้กับสายไฟที่มีขนาดตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง Sqmm สีฟ้าใช้ขนาดตั้งแต่ หนึ่ง Sqmm ถึง สองจุดห้า สีขาวสีขาวสีขาวเล็กๆเนี่ยนะครับสีขาวเล็กๆตัวนี้เนี่ยใช้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า แล้วก็สีเหลืองเนี่ยตั้งแต่เบอร์สี่ถึงเบอร์หก สี่ Sqmm ถึง หก Sqmm จะสังเกตสีสีเหลืองนี่จะใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้จะบิ๊กกับเพื่อนเลยนะครับในชุด นะครับในชุดนี้นะครับก็จะมีหลายๆสีค้าเขาจำนวนกันไปนะครับเราก็มานำเสนอครับตัวนี้ใช้งานง่ายใช้งานดีด้วยนะครับ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปลองใช้ดูพอเวลามันหดแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติกันละอองน้ำได้นะแต่ไม่สามารถเอาไปจุ่มน้ำได้นะแค่กันละอองน้ำเท่านั้นนะครับต้องเรียนก่อนนะครับในบางจุดที่มีโอกาสที่จะมีละอองน้ำเราโดไปกระเด็นโดนถึงจุดต่อตรงนี้ก็แนะนำใช้ตัวนี้ตัวนี้ใช้งานดีเท่ากับเรามีอุปกรณ์เนี่ยทั้งเป็นตัวบักกรีด้วยแล้วก็มีเหมือนลักษณะเป็นท่อหดนะครับป้องกันตรงจุดที่เชื่อมต่อด้วยขอบคุณนะครับที่สละเวลาเข้ามาชมจาก Sathorn Shop นะครับดูแล้วชอบใจอยากได้สินค้าก็ inbox มาสั่งซื้อได้นะครับในเพจ Sathorn Shop นะครับทาง YouTube ก็พิมพ์เป็นคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับขอบคุณครับที่สละเวลาเข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจาก Sathorn Shop ครับผมสวัสดีครับ